สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถอัลติสเข้าใหม่อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าเลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ สภาพสวยๆเลย ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลย ยินดีให้บริการนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วด้วยได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ เจ็ดกไก่พสำเภาเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ จะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะ สีสวยๆนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานนะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลกันง่ายๆเลยนะคะสำหรับโคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยมาพร้อมกับไฟ daytime โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ สภาพสวยเลยการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันแน่นอนนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาหาณัฐได้นะคะ ยินดีให้บริการสำหรับล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะสำหรับช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ การันตีให้เลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ รอยซีลเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะ สามารถใช้ดอกเบี้ยลดโดนใจได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ หรือว่าผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ดอกเบี้ยถูกๆเลยนะคะ สนใจห้ามพลาดนะคะ กระจกมองข้างของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้า ฝาครอบกระจกเนี่ยสีเดียวกับตัวรถเลยนะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างนะคะ ลูกค้า ในส่วนของมือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเขาเลยนะ กระจกเดิมแท้โรงงาน โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้สำหรับกุญแจนะคะ ลูกค้าได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ ลูกค้ามีสองดอกครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของรถคันนี้กันเลยนะคะ ภายในนะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ เลขไมล์คันนี้นะคะ น้อยมากๆเลยอยู่เพียง แปดหมื่นเก้าพั หกร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติศูนย์ได้นะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ใบนัดหมายเช็คระยะนะคะ ยังมีติดอยู่ด้านข้างที่ใบปัดน้ำฝนเลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยนัดหมายรอบถัดไป เก้าหมื่นสองพัน กิโลนะ ตอนนี้นะคะเลขไมล์อยู่เพียง แปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยนะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับมือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วด้วยกุญแจ keyless start มือนะคะ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ หน้าจอนะคะในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ภายในเนี่ยสวยๆเลย แทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ รถไม่ช้ำเลยนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ การเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย เขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะ เราสามารถเช็คที่มาที่ไปได้นะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีช้ำเลยนะ เบาะสวยๆนะคะ ข้อดีของเบาะหนังนะคะ คือดูแลทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แต่ว่าข้อเสียการ การระบายความร้อนเนี่ยอาจจะระบายช้านิดนึงนะ มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ เรื่องโครงสร้างนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เราคัดเกรด A ให้ทุกคันนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ รอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนหรือว่ารอยชนหนักเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆ นั่งกันสบายๆเลยนะคะ ลูกค้ามีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้นะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองลูกนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะ ขอบยางทั้งสี่บานประตูนะคะ ลูกค้าดึงลงมาดูในส่วนของจุดเม็ดอาร์ตได้เลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะคะ เราคัดเกรด A ให้ทุกคันนะ หลังคารถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยสีหลุดสีร่อนเลยนะคะ เดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุบเลยนะ สภาพสวยเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ให้วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ พวกสันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถนะคะ สันเหลี่ยมเนี่ยคมๆให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงาม เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้าโคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สอง องพันสิบแปด นะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่เพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เจ็ดกไก่พสำเภาเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆกันเลยนะ เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะคะ ลูกค้า คานหลังเนี่ยเดิมๆเลยนะ คานนะคะ เดิมๆจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ ไม่มีรอยชนรอยบุบรอยยุบใดๆนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลย เราการันตีโครงสร้างให้ทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะเราล้ออะไรเดี๋ยวเอามาใส่ให้เนาะ อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างเนี่ยเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะ ลูกค้ารถไม่จมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ รอยซีลเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ คัดเกรด เอ ให้ทุกคันนะคะสำหรับหัวน็อตด้านหลังนะคะ ลูกค้าสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ ขอบยางเดิมๆ จิกลงไปเห็นรอยเล็บนะคะ ลูกค้าบอดี้ด้านท้ายนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครที่อยากได้รถสวยๆไปใช้งานนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ ผ่อนชำระเกิน หนึ่ง ปีนะ สามารถใช้แคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าอันติสนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์เลยนะคะ ขายติด top five ทุกเดือนนะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้าด้านข้าง มีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ แผ่นเพจนะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย รถปี สองพันสิบแปด นะ ตรวจสอบประวัติได้เลยนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอนนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ อีกหนึ่งฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆ บอดี้เดิมๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้บริการนะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้ามาชมกันเลยนะ เครื่องยนต์แห้งๆสวยๆนะคะ ลูกค้าไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีเลยนะคะ สภาพแห้งๆสวยๆเลย สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปนะคะ จากศูนย์บริการได้เลยนะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนการันตีโครงสร้างให้เลยโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมทั้งคันนะคะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ในส่วนของคานด้านหน้ารถนะคะ ลูกค้าคานหน้าเดิมๆไม่มีคดไม่มีงอ part อะไรมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ คานหน้าหม้อน้ำตรงๆเลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานด้านในนะมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ หัวน็อตด้านในนะไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย แก้มด้านในเดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัด หัวน็อตฝากระโปรงนะคะ ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่ ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้าสติกเกอร์มอกเนี่ยมีติดอยู่ครบเลยนะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ขอบยางเดิมๆนะจิกลงไปนะคะ เห็นรอยเล็บนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ เราคัดเกรด A ให้ทุกคันเลยนะคะ คันนี้นะสภาพสวยๆเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆเลยนะคะ อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้ารอบคันเนี่ยไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชน หรือว่าการบุบของการชนหนักเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นรถ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาค่าตัวนะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงหลักหมื่นกิโลนะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามาใหม่นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อมาได้นะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลย ยินดีให้บริการนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะ สามารถใช้ดอกเบี้ยรถโดนใจได้ด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ หรือว่าผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะ แคมเปญนี้นะคะ มีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ